สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับพ้อกันคือเก่ากับสายจนที่เที่ยงเลยพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้หลายคนนะที่พ้อฝนอยู่เด้นะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเต็มตัวแล้วแหละแต่ว่ากะสิมาแห้งมาคอยก็แล้วแต่ช่วงจังหวะของมื้อครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้เป็นจังไดครับ ในเขตที่ผมจะปักหมุดเด้อพี่น้องก็คือเขตที่ผมอยู่นะครับ เขตขอนแก่นนะครับพี่น้องครับเบื้องต้นเนาะเขตขอนแก่นนี่เป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ นี่ขอนแก่นอันนี้คือโซนที่ผมอยู่เนาะแมปอยู่นี่ผมอยากปักโดยการ ใส่ธง อันนี้มันเป็นการปักหมุดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมอยากใส่ธงนิดนึงคลิกค้างไว้ครับธงขึ้นอ๋อมันบ่ขึ้นธงเนาะพี่น้องเนาะ ลักษณะคล้ายๆว่าขึ้นตัวตำแหน่งแทนครับอ่ะว่าเป็นหยังครับขออนุญาตปักหมุดเป็นขอนแก่นแล้วกันครับ สภาพอากาศขอนแก่นครับมื้อวานนี้ได้ยินข่าวว่าฝนตกอยู่ในตัวเมืองครับแต่ว่าในส่วนรอบๆนอกบ่ปานใดเนาะทางผมอยู่นะครับทาง บ้านทางบ้านฝางทางชุมแพก็ยังบ่ปานใดครับแต่ได้ยินข่าวว่าขอนแก่นตกแห้งอยู่ครับพี่น้องครับ ในช่วง เมื่อวานนี่แหละครับ ก็มาเบิ่งว่ามื้อนี้เป็นจังไดครับในโซนที่ผมปักหมุดนะครับขอนแก่นสีขาวนี่แมปๆอยู่นี่ก็คือช่วงตี 4 7โมงเช้านี่ นี่ครับตามนี้นะที่ตกครับ10โมงเช้าเปิดเห็นบ่ครับบ่มีลักษณะของฝนแต่ว่าบ่ายโมงฮอด4โมงแลงลักษณะเหมือนบอกว่าสิตกนะครับจนฮอดทุ่มนึงนะครับ ตกบ่ตกจังได๋เฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปกันเลยครับน้องครับเรดาร์ดาวเทียมตามที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ โซนขอนแก่นของผมครับประมาณนี้ครับเมฆที่คลุมอยู่ ในส่วนของทางอุดรธานีเนาะทางบ้านธาตุเวียงจันทน์ท่าแขกนี่มุกดาหารนี่ครับ โซนเนี่ยมีโอกาสตกครับพี่น้องครับแล้วก็ส่วนทางภาคตะวันออกก็จะเป็นจันทบุรีเนาะพี่น้องนะ ทาง ภาคใต้ก็จะเป็นสุราษฎร์นิดนึงเนาะพี่น้องครับ นี่ตามที่เห็นอยู่ในแผนที่เฮานี่แหละครับทางภาคเหนือเงียบๆครับพี่น้องเนาะ ทางภาคเหนือเงียบนิดนึงนะครับขอนแก่นที่ผมแมปๆอยู่นี่ก็บ่ปานใดครับพี่น้องครับนี่ขนาด จริงๆผมอยู่โซนนี้เลยครับพี่น้องครับโซนก็ที่แตกต่างไปนิดนึงนะครับขออนุญาต ซูมเอาออกมาครับ โอเคครับมาเบิ่งว่าเมื่อ12ชั่วโมงย้อนหลังไปนะลักษณะการเคลื่อนที่ของเมฆ กลุ่มนี้เป็นไงครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับการเคลื่อนที่ก็บ่ได้ไปไกลมากนะครับอยู่แถวๆทางตอนเหนือคือเวียงจันทน์นะครับทางเทิงอุดรขึ้นไปครับทางหนองคายเฮาเนี่ย นะครับโซนนี้หมุนดีแล้วก็ทางตะวันออกจันทบุรีเนาะทาง ภาคใต้กับที่ชุมพรประมาณนี้นะครับซึ่งทางภาคเหนือเองนะครับ ก็อยู่โซนนี้ครับนิดนึงครับในช่วง2ชั่วโมงที่แล้วเนาะแล้วก็หายไปเนาะทางน่านนั่นว่าครับพี่น้อง เลยทางเลยขึ้นไปนิดนึงนะครับโอเคครับเนาะ ครับเบื้องต่อพี่น้องครับในเรื่องของเรดาร์ดาวเทียมเสร็จเนาะก็มาเป็นเรดาร์อากาศครับพี่น้องครับ ในมุมมองของเรดาร์อากาศก็สิเป็นแบบนี้แหละครับตามที่เห็นตอนนี้ครับแล้วก็มาเป็นแบบดาวเทียมพี่น้องครับดาวเทียมก็ที่เบิ่งในลักษณะของ เมฆพี่น้องครับการเคลื่อนที่ของเมฆเนาะ12ชั่วโมงที่แล้วเป็นจังไดพี่น้องครับก็เดี๋ยวตอนนี้เครื่องกำลังประมวลผลนิดนึงก่อนที่จะแสดงภาพให้เราเห็นครับ ในภาพที่จะเห็นต่อไปนี้ก็คือการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับพี่น้อง ครับแต่มันเป็น12ชั่วโมงก็ถ่ายออกมาเห็นแบบนี้แสดงว่าคักเติบอยู่เด้อพี่น้องเนาะแสดงว่ามันก็เคลื่อนที่แบบ วนไปวนมาเนื่องจากเมฆมันมีหลายชั้นนะพี่น้องมันมีหลายชั้นแล้วก็ถ่ายภาพทางดาวเทียมก็ที่รู้สึกว่ามันเคลื่อนที่ไปคนละทิศคนละทางนะแต่หลักๆเข้าเบิ่งเห็นบ่ครับเวียงจันทน์ทรงสิมีเมฆหลายครับ ก็โซนชุมพรนะครับจันทบุรีก็ตรงตามที่ เรดาร์ อากาศนะพี่น้องครับแล้วก็เรดาร์ดาวเทียมก็ที่ตรงกันนะครับก็ที่เบิ่งความหนาแน่นไว้แบบนั้นแหละครับ เรื่องของลมพี่น้องครับลมหมุนไปทางทิศใดครับ หมุนไอ้ลมเคลื่อนที่จากทางใดไปทางใดพี่น้อง ลมหลักๆเลยก็เคลื่อนที่จากทะเลทางพม่าเนาะพี่น้อง ส่งเข้ามาทาง ชายฝั่งพม่าแล้วก็อ่อนโตลงบ้านเฮาบ่ปานใดครับสังเกตจาก การเคลื่อนที่เนาะอันนี้เขาก็สิเฮ็ดเป็นแบบจำลองให้เบิ่งนะครับก็สิประมาณนี้ของเฮาบ่เท่าใดครับเบิ่งแล้วน้อยอยู่นะครับ ต่อไปเลยครับพี่น้องเรื่องฝนฟ้าอันนี้เฮาต้องเบิ่งครับเพราะว่าอันนี้คือโตที่เฮาจะมีโอกาสเห็นลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งในตอนนี้10โมงครับพี่น้องครับ10โมงอยู่โซนใดที่เห็นครับ นครสวรรค์พี่น้องครับ อยู่แถวแถวเวียงจันทน์ครับพี่น้องครับเทิงบ้านธาตุอุดรธานีเนาะภาคเหนือเงียบๆนะพี่น้องครับภาคเหนือก็ที่อยู่แถวโซน เหนือเลยขึ้นไปเนี่ยครับที่จะไปอุตรดิตถ์ที่จะออกไปทางลาวเนาะทางชัยบุรี บิวหรือยังครับบัวบ้านบัวครับพี่น้องประมาณนี้แม่นบ่ผมอ่านถือบ่ บัวเนาะแถวๆใดครับพี่น้องครับ ครับทางนี้แหละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะในตะเข็บชายแดนเฮานี่ส่งสิเกิดแต่ว่าท่านใดอันนี้ก็บ่ชัดเจนตรงที่ชัดเจนที่สุดก็คืออยู่เทิงบ้านธาตุครับทางอุดรมาทาง จังหวัดใดครับนี่น่าสิเป็นพรเจริญเด้อพี่น้องครับเห็นบ่ครับอันนี้คือแดงๆแบบนี้คือตกครับพี่น้องครับ ตกแห้งพร้อมเนาะเม็ด ใหญ่หนาจังซี่พี่น้องครับประมาณนั้นเนาะทางกรุงเทพนี่ก็ที่บ่ปานใดครับเปิดๆนิดนึงนะครับเฮาเบิ่งจากทิศทางลมบ่ได้ครับว่าช่วงนี้มันเกิดตรงไหนแล้วลมก็สิพัดไปแบบใดเนาะ เริ่มกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ11โมงครับเมฆก็ที่เคลื่อนโตจากพิโลกออกไปครับ ทางเวียงจันทน์เองก็ค่อยลงมาทางท่าแขกครับแล้วก็เริ่มกรุงเทพก็เริ่มมีในช่วงบ่าย2นะครับ ทาง อุบลราชธานีก็ที่เริ่มเข้าบ่าย2นะพี่น้องเนาะ อุบลนะครับบ่าย3 4โมงก็ที่จากกรุงเทพเลื่อนขึ้นไปครับพี่น้องครับขยับขึ้นไปทางพระนครศรีอยุธยาครับนครสวรรค์ครับทางสุรินทร์นะครับภาคอีสานเองก็ทางสุรินทร์อุบลครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นขอนแก่นมันก็ที่บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะพี่น้องเป็นจางๆนิดนึงถามว่าตกบ่ว่าพี่น้องครับเมื่อวานครับว่าตกบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ตกอยู่พี่น้องครับเนาะครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับเมื่อวานผมก็ได้นิดนึงแหละพี่น้องตกอยู่บ้านเองประมาณสัก บ่ถึง10นาทีแล้วพี่น้องลงเม็ดมาแล้วก็หายไปแล้วก็แดดออกครับพี่น้อง 5 โมงของวันอาทิตย์มื้อนี้ครับ5 โมงแลงก็คือ 17 นาฬิกาครับอยู่โซนใดเป็นโซนใหญ่ครับพระนครศรีอยุธยาเนาะนครสวรรค์ครับพี่น้องครับขอนแก่นเริ่มเข้าแล้วครับพี่น้อง5 โมงเนาะทางอุตรดิตถ์เทิงเหนือพิษณุโลกนิดนึงเนาะพี่น้องนี่ครับเห็นสังเกตว่าครับเนื่องจากมันเริ่มคลุมในทั่วพื้นที่แล้วเฮาเบิ่งแบบภาพรวมๆแล้วกันนะครับส่วนภาคใต้บ่มีหยังพี่น้องครับเป็นเงียบๆในส่วนภาคกลางนะครับ5 โมง 6 โมงเนี่ยพิโลกยังอยู่ครับพี่น้องครับ นครสวรรค์พิษณุโลกลมสักอุตรดิตถ์ยังอยู่พี่น้องครับยังมีฝนประปรายพี่น้อง อุดรธานีกับขอนแก่นก็เริ่มมีประปรายนะพี่น้องครับคุมพื้นที่โซนภาคอีสานและโซนภาคกลางตอนบน ตอนเหนือพี่น้องไปหาทางภาคเหนือครับ ขยับมาจากทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มมันเริ่มเปื่อยออกครับพี่น้องครับเปื่อยออกไปทางเวียงจันทน์พี่น้องครับแล้วภาคเหนือก็เปื่อยครับพิโลกก็เริ่มเปื่อยแล้วครับในช่วงตี 1ตี 2เนาะไปคอนกันอยู่ทางเวียงจันทน์พี่น้องในทางตะเข็บชายแดนลุ่มแม่น้ำโขงเฮาครับ ในช่วงตี 1ไปหา6 โมงเช้าเนี่ยเงียบทุกที่ครับบ่ว่าภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับจน10 โมงวันจันทร์นะครับ11 โมงวันจันทร์จังสิเริ่มก่อโตในช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องครับอยู่ภาคตะวันออกนะครับแถวๆกรุงเทพคอนมาทางจันทบุรีเด้อพี่น้องครับถ้าเป็นภาคใต้ก็ที่อยู่แถวๆสุราษฎร์ธานีนะครับที่เริ่มมีฝนนะครับแล้วก็ถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานเฮานี่เลยลมสักมาทางใต้เลยนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ไต่เลยมานิดนึงก็ผมเบิ่งแล้วน่าจะเป็นเขตชุมแพนะครับพี่น้องเกือบชุมแพนะครับพี่น้องเริ่ม มีตั้งเข้ามาแล้วครับ ตกบ่ตกเดี๋ยวจังไปลุ้นกันมื้ออื่นครับเที่ยงครับช่วงเที่ยงของวันจันทร์ครับ บ่ายโมงวันจันทร์นะพี่น้องครับเคลื่อนที่ไปแล้วครับพี่น้องครับเบิ่งเมฆเบิ่งเมฆครับพี่น้องครับเบิ่งเมฆในโซนพิษณุโลกเชียงใหม่นะครับเวียงจันทน์นี่ครับโซนนี้เริ่มหนาตาขึ้นในช่วง บ่ายโมงไปหา4 โมงแลงครับ 16 นาฬิกา17 นาฬิกา18 นาฬิกาทุ่มหนึ่งครับมันอวยลงมาทางพิษณุโลกครับพี่น้องครับทางพิษณุโลกครับไต่ๆลงมานิดนึงเมื่อกี้นี่ที่นครสวรรค์ครับวิเชียรบุรีเริ่มมีฝนตกในช่วงประมาณทุ่ม2 ทุ่มครับพี่น้องเนาะเฮาเบิ่งตามพยากรณ์ได้นี่ นะครับหลังจากนั้น3 ทุ่มเป็นไงครับน้อง3 ทุ่ม4 ทุ่มเปื่อยออกครับขอนแก่นเท่ากับเงียบๆครับเวียงจันทน์แถวเวียงจันทน์นี่ตกดีพี่น้องครับแถวแถวท่าแขกเนาะแถวหนองคายโซนนี้ครับแถว แถวหนองคายขึ้นไปนี่พี่น้องครับตกดีนะฝนตกพี่น้องครับในช่วง6จนฮอด6 โมงเช้าของวันอังคารพอดีพี่น้องครับ ผมเบิ่งอยู่นี่ครับตอนนี้มาเป็น9 โมงแล้ว10 โมงเนาะพี่น้องครับซึ่ง เฮาต้องไปเบิ่งในมื้อใหม่เนื่องจากว่ามันข้ามมื้อไปแล้วครับมื้อนี้วันอาทิตย์ผมก็เบิ่งไปแล้วเนาะวันจันทร์ก็เบิ่งค้านไปแล้วจนฮอดวันอังคาร9 โมงครับพี่น้องครับซึ่ง ในพยากรณ์อากาศที่เบิ่งไว้ตาม จำลองนะครับก็ตามที่เห็นนะครับผู้ใด เขาเรียกว่า โซนของเฮาฝนโอกาสมีเกิดตกบ่พี่น้องครับได้เดินทางช่วงวันหยุดจังซี่หรือว่าวันจันทร์เริ่มไปทำงานก็ลองเคลื่อนกลับไปเบิ่งได้พี่น้องครับ เคลื่อนลองกลับไปเบิ่งคลิปนะครับนี่ที่ผมย้อนเบิ่งไปนี่ครับในช่วงของแต่ละมื้อนะครับซึ่งเฮาเบิ่งตามเมฆได้ครับกะคำนวณเอาว่าโอกาสที่เฮาจะไปในจุดที่เมฆเคลื่อนผ่านมีบ่ครับถ้ามีกะ ระวังระมัดระวังนิดนึงนะพี่น้องเด้อการเดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทุกการเดินทางพี่น้องครับสวัสดีครับ